สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ 11 ครับผม วันพุธที่ 11 มกราคม 2566 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะมาวางแนวทางฮานอยกับเลขลาวให้ FC ทางช่องครับผมเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ถ้าใครอยากดูฮานอยทุกวันครับผม ถ้าใครอยากดูฮานอยทุกวันครับผมเนาะ ก็ปรากฏติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง Channel ครับผมเนาะ ก็ถือว่าฮานอยเข้าดีมากครับผม นี่ครับผม ของเมื่อวานนี้ครับผมนี่ ของปู่ 40 ครับผมเนาะ เข่า 9229 ครับผม นี่ครับ แล้วก็ของผมครับผมเมื่อวานนี้ฮานอยเมื่อวานนี้ครับผมนี่ครับ ผมเข่า1991ครับผมเนาะฮานอยปกติครับผมแล้วก็เข่า29ครับผม92ฮานอยพิเศษครับนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมเนาะฝากกดติดตามนะครับผม ถ้าใครอยากดูแนวทางฮานอยทุกวัน เข้าไปกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพงนะครับผมเด้อย้ำครับผมเนาะ นี่ครับผม ย้ำครับผม กดติดตามได้ครับผมทางช่องน้องคำแพง ส่วนเลขลาวครับผมวันนี้จะลงให้ทางช่องพหัส family ครับเลขลาวครับผมเนาะจะมี วัน จันทร์พุธศุกร์ครับผม วันนี้วันพุธครับ ก่อนดู เลขลาวครับผมเนาะดูฮานอยวันนี้ก่อนเพราะว่า วันนี้วันพุธก็เลยแถมฮานอยให้ครับ นี่ครับผม ฮานอยของผมวันนี้ นี่ครับ วิ่งลูดเด่น3รอง5ครับ เด่น3รอง5จับคู่ให้ที่35 37 38 57 58 59ครับ เน้นที่35แล้วก็38เน้นที่35แล้วก็38ครับผมเนาะ ตัวรอง37ครับผมตัวกันก็มี57 58 59ครับ นี่ครับ ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมฮานอยมือนี้ อันนี้ของเมื่อวานนี้ครับผมเนาะ เข้า2นอยเมื่อวานครับผมเมื่อวานนี้เข้า2นอย นี่ครับผม นอยวันนี้ แคปหน้าจอเลยเด้อ ก็ถือว่าฮานอยเข้าดีครับผมเนาะ ถ้าใครติดตาม ของผมทางช่องน้องคำแพง ฮานอยเข้าดีมากครับ นี่ครับ ต่อมาครับผม ดูฮานอยก่อน ฮานอยของปู่40วันนี้ครับ ฮานอยของปู่40วันนี้ วิ่งลูด1กับ7วิ่งลูด1กับ7จับคู่1 2 1 3 1 8 1 9 3 7 8 7 9 7แล้วก็72ครับนี่ครับผม ฮานอยปู่40ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม แล้วก็ลาวปู่40วันนี้ครับ วันจันทร์ของปู่40เข้า74ครับผม ลาวครับ แล้วก็วันศุกร์เข้า18ครับผมเนาะก็ถือว่า เข้าดีอยู่ครับผม นี่ครับ ลาววันนี้ของปู่40ครับ วิ่งลูด3กับ4วิ่งลูด3กับ4จับคู่ให้ที่39 30 31 32 49 40 41 42ครับนี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมลาวปู่40วันนี้ แล้วก็ต่อมาครับผมเนาะต่อมาเลย ลาวของผมวันนี้ครับ ลาวของผมวันนี้ ของผมวันพุธให้ไป เด่น3รอง9จับคู่3ตัวให้3 9 4เลขออก374ครับผมเนาะเกือบถูก3ตัวครับผม วันนี้ วันที่11ครับผม ลาววันนี้ ลาวพัฒนาครับวันนี้ ถ้าใครดูครับผม ตอนที่ว่าถ่ายทอดสดครับผมเนาะวันจันทร์ครับผม เลขลาวครับผมเปลี่ยนวิธีการออกใหม่ครับผมเนาะเพราะว่าผมดูวันจันทร์ แตกต่างจากทุกวันมากเลยตอนออกเลขลาวนะ นี่ครับผม ลาววันนี้ วิ่งลูดครับ วิ่งลูด2กับ5ครับผม วิ่งลูด2กับ5ครับผมเด้อ วิ่งลูด2กับ5ครับผมเนาะ วิ่งลูด2กับ5ครับผม จับคู่ให้ที่25ครับ29ครับ59ครับ เน้นเม็ดเดียวครับผมเน้นเม็ดเดียวเลย9 2 5ครับ9 2 5ครับผมวันนี้ เม็ดเดียว9 2 5ครับ 925 เด่นที่ 2 ครับ ครับผมเนาะ แคปหน้าจอเด้อ วันนี้วันที่ 11/1/66 ครับ ลาววันนี้ นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ ลาวของผมวันนี้ วิ่งรูดเด่น 2 รอง 5 เด่น 2 รอง 5 จับคู่ได้ที่ 25 29 59 เลข 3 ตัวเม็ดเดียวครับผม 925 กลับไปกลับมาก็ได้ 25 29 แล้วก็ 59 ครับผมเนาะ กับประมาณนี้ครับผม นี่ครับ อันนี้ลาวปู่ 40 ครับ ลาวปู่ 40 ตรงกันไหม ไม่ตรงกันครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมาครับผม ฮานอยปู่ 40 แล้วก็นี่ครับผม ฮานอยปู่ 40 แคปหน้าจอเลยเด้อ อันนี้ลาวปู่ 40 แคปหน้าจอก่อน ลาวปู่ 40 อันนี้ฮานอยปู่ 40 วันนี้ แล้วก็สุดท้ายครับผม ฮานอยผมวันนี้ ฮานอย แล้วก็ลาวครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ สุดท้ายนี้ครับผม ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ เบิ่งเป็นแนวทางครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม หวังว่าคืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งครับผมเนาะ จะถูกสามตัวสักทีครับผม เพราะว่าส่วนมากครับผมเนาะ ผมมีแต่เฉี่ยวครับผม ส่วนมาก ไม่เคยถูกสามตัวเลย นี่ครับผม 925 เม็ดเดียวครับ ก่อนจะไปเลขลาวครับผมเนาะ นี่ครับ ฮานอยก่อนครับผม ออกประมาณ นอยแรก นอยพิเศษออก 5 โมงครึ่ง นอยปกติออก 6 โมงครึ่ง นอย VIP ออกทุ่มครึ่งครับ ตามนี้ครับผมเนาะ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ